สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยๆดิทำสวยๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคน
ผู้บอกให้เฮ็ดจังไดอีก
สวัสดีกันรอบเย็นนะคะมื้อนี้มีเมนูหยังแน่
ต้องเอามือ
เอาโนระระดับอกเอาโนระดับอก
จ้า <laughs>
<laughs> โนระดับอกลูก
ป้าน้อยเป็นเมียนอกบ่อึดแนวไทย
แมน เมนู
แผ่น
บัดป้าน้อย
เมนูบ้านๆเรานะคะ
ซึ่งตัวใน
วันนี้มีแกง หน่อไม
หน่อไม้แล้วก็นำเสนอ
้ หน่อไม้สดๆนำเสนอ
อะไรเนี่ย
อันนี้คือ
ส้มผัก
ส้มผัก
เรียก
เสียดเออพยายามสบายเขียดเอ้ย
ส้มผักเสี้ยน เสื้อสีคิดได้ส้มผักเสียน แล้วก็มีน้ำชาด้วยค่ะ
เรื่องนี้สนุกได้ร้องไห้ด้วยเด้อ
มีน้ำชาด้วยค่ะอันนี้คือ
ยำมี่ ยำมี่
อุ้ยอะไรนะคุณครู
ยำยำรวม
แล้วอันนี้คืออะไรคะคุณครูคะ
อ่ามะขามแทมมารินอ่าเอาเกลือเอาซอส
<laughs> มาเด้อจ้ามาเด้อกินข้าวแรงน้ำกันกระติบข้าวใหญ่ๆน้องยุกระติบข้าวแม่ซื้อมาอยู่ไส โอ้แม่เสียวมาใส่งามๆเลย สวยๆงามๆมาเด้อจ้ามาเด้อ เอาย่ำย่ำเชฟเด้ ซ้ำบักไง
พ่อในพาน
โอ้ยย่ำบ่ทันได้ผ่าน
ว่ามาค่ะ ไปอีกนะ
ทานแค่แกงแกงหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ
ป้าน้อยกับป้าน้อยไปพุ่นเดะ
ป้า
ขนาดว่าได้ต้มนี่
บ้านเธอค่ะ
ตั้งแต่ไปเป็นชั่วโมงละค่ะเฮ็ดย่ำซ้ำหนึ่งบ่ทันได้แล้วอยู่
อยู่มันบ่เหม็นนี่แหละนะนี่
คุณหลานเฮ็ดให้ให้กินย่ำบ่ทันแล้วอยู่
เพราะว่าเขาฟอกมาก
มาเด้อจ้า มีน้ำซ่าพร้อม
แซ่บมาก
มีน้ำซ่าแซ่บๆแก้มกับส้มผักเสียน
กรุบกรับกรุบกรับ
เอาพริกหน่อยมานะ
ส้มผักเสี้ยนป้าดถามหามาพริกหน่วยถามหากระเพาะไป
ลาเอาพริกหน่อยมานะ เจ็บเอาพริกหน่อยมาเนอะ
ส้มผักเสียนจ้าแซ่บๆ ป้าดใส่กับหมักพริกหน่วยบ่คู่
จ้า
ปาดทิโท
ยั่วมาก
อยาวาถอคุณนะ
เฮ้ย
เป็นไดจ้ายั่วๆบ่
เรียกกัน
ส้มผักเสียน
นี่คืออะไรกินเนี่ย
ส้มผักเสี้ยน กับหมักพริกหน่วย จัดไปจ้าแซ่บๆแกงหน่อไม้
เอาเร็ว
เอาไปกินน้ำ
เอาคักๆเมนูมื้อนี้รอบแรงเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ออกมากินข้าวบ้าน บ่แม่นออกมาแหละออกกล้าวงการมาเลย <laughs> มาอยู่บ้านละจ้ามื้อนี้สาวน้อย เดี๋ยวคลิปรุ่นกะสิเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยัง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้สาวน้อย
สาวน้อยบ้านนาค่ะ
เพชรทุ่งนา
อืม
ๆอย่าว่าคลิปรุ่นกะคือเก่านี่ล่ะก็บ่ต้องไปว่าว่าเป็นหยังดอก
อืมคุณนะคักบ่
<laughs>
มาเด้อจ้ามาเด้อ
หมดแล้ว
มันจับอยู่อะไรมา
แซ่บๆน้ำกัน เอาคลิปนี้ก็รอบแรง
โอเคคุณนะ
แซ่บๆนัวๆ
หมดแล้วเอาเอาไข่บ่ ไข่เอาบ่
แกงหน่อไม้
ป้ากินผู้เดียวนะ
สดๆร้อนๆเมนูย่ามแรงมีแต่แซ่บๆมาเด้อจ้า
เดือดก่อนหนึ่ง หมดแล้วบ่มีแล้ว
ได้แม่ซื้อมาให้ไหม
พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย